เรา fail มา 5 ครั้ง มัน fail จน ไม่มีใครรู้สึกได้เลยว่าเรา fail กันขนาดไหน
มันท้อได้เลยมันแบบหรือว่าเราจะไม่มีแล้วจริงๆ
ถึงขั้นแบบว่าถ้ามองหน้ากันก็คือน้ำตาไหลทั้งคู่อะ fail กันแบบนั้น
คือหลังแต่งงานค่ะเราปล่อยธรรมชาติมาประมาณ6เดือนแล้วก็หลังจากนั้นยังไม่มีน้องก็เลยปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะคุณหมอเขาก็ได้ให้เราลองธรรมชาติกัน 1-2 ไซเคิลค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมันอาจจะธรรมชาติไม่ได้ก็เลยแนะนำให้มาทำทาง IVF เลยใช้เวลาไปประมาณ
2 ปี
2ปีค่ะแต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จแล้วก็โชคดีที่ได้มาเจอกับคุณหมอชโลมขวัญค่ะแล้วก็ตรวจเลือดดูว่ามีความผิดปกติตรงไหนก็แก้ไปทีละจุดค่ะผลมันก็ค่อยๆดีขึ้น
ครับผม ใช้เวลาตรวจแล้วก็บำรุงประมาณ 3 เดือนครับ
มีทานวิตามินด้วยแล้วก็ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตคุณหมอใส่ใจดูแลได้ดีมากค่ะมีเทคนิคต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ทำครั้งแรกสำเร็จเลย
พยาบาลที่แผนกเขาก็เดินมาบอกค่ะว่าแบบผลเบต้าขึ้นค่ะดีใจค่ะ <laughs> ร้องไห้เลย
มันก็ดีใจจนแบบสุดจริงๆอะครับ คนที่อยากมีครับ ผมว่าลองมาดูมันอาจจะดีเหมือนอย่างที่ผมเจอก็ได้ครับ